กูบุรีรัมย์เคยได้ยินชื่อกูใช่ไหมกูบุรีรัมย์เคยรู้จักพวกกูใช่ไหมกูบุรีรัมย์ กูไม่เคยกลัวใครกู บุรีรัมย์กูบุรีรัมย์เคยได้ยินชื่อกูใช่ไหมกูบุรีรัมย์เคยรู้จักพวกกูใช่ไหมกูบุรีรัมย์ กูไม่เคยกลัวใครกูคือบุรีรัมย์บุรีรัมย์ บุรีรัมย์ บุรีรัมย์ Let's go บุรีรัมย์บุรีรัมย์ Let's go บุรีรัมย์
พาครอบครัวมาเชียร์บุรีรัมย์นะครับในฐานะที่เปิดเลข 2 เราต้องลุยให้เต็มที่เพื่อจะล่าแชมป์ Strike Back ครับ
Let's go บุรีรัมย์บุรีรัมย์ Let's go
แล้วพวกเราจะเชียร์ใคร บุรีรัมย์ยูไนเต็ด แล้วพวกคุณจะเชียร์ใคร บุรีรัมย์ยูไนเต็ด แล้วพวกเราจะเป็นใคร บุรีรัมย์ยูไนเต็ดอาสาสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ด แล้วพวกเราจะเชียร์ใคร บุรีรัมย์ยูไนเต็ด แล้วพวกคุณจะเชียร์ใคร บุรีรัมย์ยูไนเต็ด แล้วพวกเราจะเป็นใคร บุรีรัมย์ยูไนเต็ดอาสาสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
มีแข่งที่ไหนกูขี่บิ๊กไบค์มากันเป็นร้อย รถทัวร์เดินมาอีกเป็นกองร้อยทีมพวกกูน่ะรุ่นใหญ่ไม่ใช่ทีมของเด็กน้อยลองคิดดูให้ดีดีก็ที่มึงเห็นน่ะมันยังน้อย
2 ปีพวกกูซิลไป6แชมป์ทั่วไทยต่างรู้ดีไม่มีหน้าไหนนั้นมันล้มแชมป์กองหน้าแต่ละคนไม่ไหวสัตว์มันยากที่จะหาตัวจริงมาไล่จับเฮียกองเชียร์นั้นยิ่งใหญ่ที่สุดในไทยลีกจะปีกซ้ายจะปีกขวาจะหาใครมาเทียบอีกว่าพวกกูซอกาวแต่ทำไมต้องหลบหลีกอะไรก็กลัวอะไรก็กูจะเอายังไงกับพวกกูอีก
สายฟ้าของพวกกูกำลังจะฟาดลงไปที่คอมันรุนแรงหนักหน่วงยิ่งกว่าขวานของเทพทอถ้าพวกที่ใจไม่ถึงขอร้องอย่าเกะกะเพราะที่พวกกูรวมตัวไม่ใช่เพราะเงินแต่เพราะเพื่อชัยชนะ
แล้วพวกเราจะเชียร์ใคร
บุรีรัมย์ยูไนเต็ด
แล้วพวกคุณจะเชียร์ใคร
บุรีรัมย์ยูไนเต็ด
แล้วพวกเราจะเป็นใคร
บุรีรัมย์ยูไนเต็ดอาสาสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
แล้วพวกเราจะเชียร์ใคร
บุรีรัมย์ยูไนเต็ด
สวัสดีค่ะเป็นแฟนคลับของทีมราชนาวีนะคะ วันนี้ก็เดินทางมาเชียร์มาให้กำลังใจทีมตัวเองถึงสนามบุรีรัมย์ก็ รู้สึกดีใจมากค่ะว่าเคยมาแล้วก็สนามเขาสวยมาก แล้วก็ มีมาตรฐานนะคะ มีการดูแลที่ค่อนข้างดีดีมากเลยค่ะ เป็นกำลังใจให้พี่ๆนักบอลทุกคนแล้วก็ทีมงานทุกคนนะคะ ก็ขอให้ คว้าชัยชนะกลับบ้านเรานะคะ ทีมทหารน้ำสู้ไม่ถอยอยู่แล้วค่ะ
สำหรับ iMobile นะครับพวกเราก็หลายๆท่านนะครับบางคนก็มา 3 ครั้ง 4 ครั้งนะครับบางครั้งก็บางคนก็ 2 บางคนก็ครั้งแรกนะวันนี้เรามาด้วยพลังเต็มเปี่ยมเลยทั้งคันรถ นะครับพร้อมที่จะให้กำลังใจกับน้องๆขอให้น้องๆที่อยู่ในสนามนั้นเล่นให้เต็มที่นะครับเลกนี้นะครับเราจะต้องผ่านไปด้วยดี
แล้วพวกเราจะเชียร์ใคร แล้วพวกคุณจะเชียร์ใคร แล้วพวกเราจะเป็นใคร แล้วพวกเราจะเชียร์ใคร
วันนี้เราเดินทางมาจากชลบุรีครับ เป็นคนบุรีรัมย์แต่ทำงานชลบุรีก็เชียร์บุรีรัมย์เหมือนเดิมครับ
อยากให้นักฟุตบอลทุกคน สู้ให้เต็มที่เพื่อ3แต้มวันนี้
มาจากปราจีนนะครับเชียร์บุรีรัมย์ได้กันตั้งแต่เริ่มต้นแล้วนะครับ เพราะว่า ในส่วนของพวกเรานะครับก็คือจะมี พี่ที่เขาเป็นชาวบุรีรัมย์นะครับ แล้วเราก็เลยติดตามเชียร์ทีมบุรีรัมย์มาตลอดเลยนะครับ
บุรีรัมย์
เลข2นะครับขอให้บุรีรัมย์ประสบความสำเร็จนะครับชนะทุกแมตช์ที่ทำการแข่งขันนะครับ บุรีรัมย์สู้สู้
Buriram United strike back!
Go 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 ทีมพวกกูโคตรเก่ง ทีมพวกกูโคตรเก่งแข่งที่ไหนกับใครทีมกูก็เก่งทีมพวกกูโคตรเก่ง ทีมพวกกูโคตรเก่งแข่งที่ไหนกับใครทีมกูก็เก่งทีมพวกกูโคตรเก่ง ทีมพวกกูโคตรเก่งแข่งที่ไหนกับใครทีมกูก็เก่ง ทีมพวกกูโคตรเก่ง ทีมพวกกูโคตรเก่งแข่งที่ไหนกับใครทีมกูก็เก่งโอเล่ กูคือบุรีรัมย์โอเล่ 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 กูคือบุรีรัมย์ ลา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  ลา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 กูจะไปเป็นแชมเปี้ยนเพราะพวกกูคือบุรีรัมย์กูจะไม่ยอมแพ้พ่ายไม่เกรงกลัวผู้ใด กูจะไปเป็นแชมเปี้ เพราะพวกกูคือบุรีรัมย์กูจะไม่ยอมแพ้พ่ายไม่เกรงกลัวผู้ใด กูจะไปเป็นแชมเปี้ยนเพราะพวกกูคือบุรีรัมย์กูจะไม่ยอมแพ้พ่ายไม่เกรงกลัวผู้ใด กูจะไปเป็นแชมเปี้ยนเพราะพวกกูคือบุรีรัมย์กูจะไม่ยอมแพ้
โอเล่ โอเล่ กูคือบุรีรัมย์โอเล่ กูคือบุรีรัมย์โอเล่บุรีรัมย์ยูไนเต็ด โอเล่ กูคือบุรีรัมย์โอเล่ กูคือบุรีรัมย์โอเล่ กูคือบุรีรัมย์โอเล่บุรีรัมย์ยูไนเต็ด โอเล่ กูคือบุรีรัมย์โอเล่ กูคือบุรีรัมย์โอเล่ กูคือบุรีรัมย์โอเล่บุรีรัมย์ยูไนเต็ด สาม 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 สาม
เรามีกันและกัน